หยุดเดี๋ยวนี้
ตัวโคตรใหญ่คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวนี้ตีกันบ่อยมาก
อร่อยอ่ะ
อร่อยล้มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนัทต้งเจไม่ทำ
นัทโต ง กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
เกาหลีที่มาคือว่ามันเริ่มจากช่วงกักตัว แล้วว่างก็เอ้ย Shopee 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 หุยมีทุกอย่างเลยอะสั่ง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 
แล้วเราก็ไปดูคลิปเกาหลีมาด้วย
ใช่ใช่ดูเกาหลี
เราก็เลยอยากกินทำเลยดีกว่าเดี๋ยวเราต้องดอง1วันเริ่มจากการทำน้ำดองก่อน
น้ำดอง มา ป๊าป๊า เราซื้อต้นหอมญี่ปุ่นมาอันเดียว แล้วเรากินชาบูไปแล้ว
แล้วหั่นไปหมดแล้วเหรอ
ยังเหลือนิดนึงเหลือเท่านี้เอาหอมใหญ่แทนไปก่อน
โอ้โห
มันจะเป็นเค็มหวาน นวลๆนิดๆมันจะมีแบบว่าแบบฉ่ำๆแบบแอปเปิลด้วยนะเราก็จะพักน้ำให้มันเย็นนะคะ
ต่อมาคือ เราจะพักตรงนี้ให้มันเย็น
พี่จะพูดตามหนูทำไมคะ <laughs> ก็พี่เพชเลยเมื่อกี้
และ
2 days later.
โอเคมาต่อ
ต่อที่มีคอนนะ
นั่นต่อ
<laughs> ผ่านไปสองคืนแล้วที่ตลกก็คือเพิ่งมานึกได้เมื่อวานอีกแล้ว
2 วัน เพิ่งมาตกใจ
บอกมิมิไม่ได้เอาขี้กุ้งออก
<laughs> ลืมแกะแบบลืมขั้นตอนไปมาถุงมือ
เส้นดำๆเขา confirm แล้วว่าสักเสริมสวยศิลปะอาหารปลอดภัยค่ะ
โอเคมา
อย่า
ตักไงจี
เอาบีปีจัดการกุ้งไปหนูจะยำข้าวหนู รู้จักเขาคนนี้ไหม
กงยู
เก่งมากค่ะใช่ใช่ค่ะคนยู
อุ้ย
อุ้ยขอโทษ
กระจาย
หยุดเดี๋ยวนี้
ก็มันเลอะแล้วอะ นี่
อู้
แช่แดม
แป๊บนึงนะนั่งไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้ตีกันบ่อยมากเหมือนเขาเป็นตัวเองอะ <laughs> เขาเป็นตัวเองเขาจะหาเรื่องตีตลอดเวลา
ดื้อไปเลย
เดี๋ยวเพิ่ง ทนไม่ไหวแล้วมันทนไม่ไหวอะ
ลืม
มันทนไม่ไหวอะ
ลืมอ่ะ
อะไรหนูไป หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ ต้องพร้อมกันดิ
ยังไง
ก็ต้องดูดกึ๊บ
โฆษณากว่าจะได้กิน อันนี้เป็นอะโวคาโดนะคะ อีกรอบหนึ่งคือ แค่อะโวคาโด อันนี้อะโวคาโดนะ อันนี้อุ้ยหนูใส่เสื้อสีเดียวกับอะโวคาโดเลย
แต่อะโวคาโดหนูเริ่มไหม้แล้วนะมันไหม้อากาศอะ
เคยอะโวคาโดค่ะสาหร่ายผักสดแล้วก็ที่ทีเด็ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดลุยเลยนะ หกแน่ๆนี่ไงกระเด็นไปหนึ่งอันชามแตกอีกใบหนึ่ง
เขาก็ทำของร่วงของพังค่ะแต่นี่ไม่เคยตอกย้ำไม่เคย
ไม่พัง ทำร่วงไม่พังมันร่วงเพราะมันล้มน่า
พี่วัวจะพี่หมี อย่า
โอ้ยแต่น่ากินนะ
ตัววัวรูปหลังมา
กินกุ้งก่อนเลย นี่ตัวโคตรใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
อือหือ
โอ้โห เหลือกัน เพราะมันอร่อยมาก
อร่อยมากรสชาติกุ้งคือแบบว่ากำลังดีเลยค่ะไม่เค็มไม่หวานไปนี่อะโวคาโดตกเนี่ย อะโวคาโดมาก ยำอะโวคาโด
เฮ้ยตัวนั้นตัวใหญ่นี่ตัวเล็กอะโวคาโดมันแบบ มันอะเนาะ
นี่นะอะโวคาโดหนึ่งหยิบนะ
มันดึงกุ้งออกมาได้เลย
บิ
นี่นะทุกท่าน
สวยงามมากไม่น่าเชื่อว่าเป็นคลิปตัวเองเคยเห็นแต่ของคนอื่นเขาทำ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วทำไมป๊าป๊าไม่กินอะโวคาโดไปด้วย
มันไม่ตามมา
ตาหนูจะเอาให้หมดเลยนะ
โอ้โหแม่งโคตรอร่อยมาก
อร่อยจริงๆ
โอ้ย
อื้อหือ อร่อยมากคือโอ้โหยอด ตั้งแต่หนูทำน้ำจิ้มมามันไม่มีครั้งไหนอร่อยเท่านี้เลยเพราะหนูไม่เคยกล้าใส่พริกเยอะขนาดนี้แบบว่าน้ำจิ้มรอบนี้คืออร่อยที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยอะ
อื้อหือ โคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลยอร่อยมาก แซ่บไหม จะไม่พูดอะไรสักหน่อยเลย
พูดไม่ได้เผ็ด
โอ้ยอร่อยมาก
โอ้โหแม่งดึงได้ทั้งหาง
โอ้ใช่
โอ้หนูรวมได้ไงอ่ะ
คลิปนี้อาจจะเงียบหน่อยนะคะมันอร่อยมากแบบอยากให้มาชิมเลยอ่ะกินเผ็ดแบบไม่สนใจลิ้นแตก
จัดไปหมอ
อันนี้คือเซฟไปนิดนึงมันเปื้อนคาง ไปแล้วนะคะ
<laughs> ฮะ
ไม่ลองกินเลยดีกว่า
ไม่เอาแพ้ผัก เกิดมากินได้ทุกอย่างเลยปลาหมูอะไรเงี้ย แพ้ผักอย่างเดียวเลยอ่ะกินแล้วไม่ผื่นไม่ขึ้นนะแต่มันกลืนไม่ลง ตัวใหญ่มาก อัพ เสิร์ฟนะครับเชฟ อร่อยอ่ะ
อร่อยล้มเลย
เพราะว่าเนื้อกุ้งอ่ะมันมีความกรอบมันมีความนุ่มเยลลี่ด้วย โอ้โหน้ำจิ้มมันจะหมดถ้วยอ่ะ
อืม
ตัวเท่ามืออ่ะก็ตัวเท่ามืออยู่แล้ว มาเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้ว2ตัวนี้ของหนูเปล่า
หนูให้
ทำไม
แม่กินขนมอ่ะ
ก็เหลือแบบ
ไม่ให้ละ
ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊า เรายังไม่ได้ลองกินกุ้งแบบไม่โดนน้ำจิ้มเลยนะ
โหแต่น้ำจิ้มมันอร่อยมากอะ ทำไม
ได้ยินเสียงกรอบปะ
ได้ยินไงนะ
กุ้งรสชาติดีมาก รสชาติดีแบบสุดๆเลยอะภูมิใจมากสูตรนี้ถ้าเกิดใครดูแล้วแกะได้คือเอาไปทำตามนะคะคืออร่อยมากจริง
มันหวานกำลังแบบ พอดี
หวานเค็มๆอ่ะสุดยอดเลยอ่ะอยากให้น้องเหลิมเปิดใจลองกินดู <laughs> น้องเขาแพ้อาหารทะเล
มีเรา
ไม่ ที่เด็ดเลยเดี๋ยวขอแท็กช่างเมเปิล channel ให้เลยละกันเอาเรื่องเข้ามาคือน้องคนนี้เขาแพ้อาหารทะเลทุกประเภท
คนที่แพ้อาหารทะเลอ่ะเป็นอาการที่อาการหนักนะแบบ
ถ้าสมมติโดนเปลือกก็แบบผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ผื่นขึ้นหรือคันหรือบางคนแบบคันคอหายใจไม่ออกก็มีเขาไม่กินเลยเพราะอะไร
เขาบอกเขาแพ้แล้วมีวันหนึ่งวันนั้นเราไปกินเย็นตาโฟด้วยกันก็อยู่ดีๆแกก็กินลูกชิ้นหนึ่งลูก พี่นัท
นี่
หอมมากเลยลูกชิ้นอะไรไม่รู้ว่าเขาหอมมากเลยอะเรามีอยู่ในจานแล้วก็เหลิมลูกชิ้นกุ้ง
เหลิมอ่ะเขาบอกเขาแพ้กุ้ง
เขาแพ้กุ้ง
แพ้อาหารทะเลแต่ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมาก แซวน้องเหลิมแซวน้องเหลิม
รัก
นี่คือคำสุดท้ายของตรงนี้ของผมเพราะว่ากุ้งหมดแล้ว โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนถึงตอนนี้ที่ยังคงแบบว่าอดทนดูอยู่ <laughs> ขอบคุณมากครับต้องขอโทษที่พูดน้อยเพราะแม่งอร่อยจริงๆแม่งอร่อยมากๆเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับน้อง
นะครับ
น้องโต้งครับ
ฝาก Subscribe ฝากกดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับกับ
จ้อง หน่วยนะ
3 รอบ เฮ้ยหนู เละ